นนี้เราอยู่ที่นอกบ้านนะคะพอกินข oh ้าวนอกบ้านนะคะนี่เรามาที่ร้านเฟยปลามูลอีกแล้วนะคะวันนี้มาเลยมาเลยสวิตส์เดี๋ยวเราจะมาเก็บของขวัญของที่แม่จังให้นะคะทุกคน ครั้งแรกมีว่าจะทำเป็นคลิปมากินข้าวนะคะทุกคนแต่กลายเป็นคลิปวัสดภเองสวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องบีบารีมชาแนลอีกแล้วนะคะวันนี้มาเต็มจอแล้วก็หน้าเหนื่อยมากมากที่สุดนะคะเพราะว่าช่วงนี้ไีทำงานทุกวันเลยนะคะทุกคนผม,มยุ่งมาก วันนี้เราอยู่ที่นอกบ้านนะคะพอกินข้าวนอกบ้านนะคะแล้วก็แอบหนีชิกิจังมาด้วยเพราะว่าชิกิจังนางนอนนะทุกคนมาด้วยไม่ได้เนาะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็มีลูกสาวสามีนะคะทุกคนที่เป็นพยาบาลนะนางก็มาด้วยนะทุกคนแล้วก็มาแบบเซอร์ไพรส์นะชิโนจังยังไม่รู้นะคะว่าพี่จะลงมานะคะเดี๋ยวรอดูนะคะว่า acting ของนางนะคะเวลาเจอกันจะเป็นยังไงนะคะทุกคนไปรอดูกันนะคะเดี๋ยวตอนนี้สั่งอาหารก่อนนะ เรามาที่ร้านเป๊ะปรมูลอีกแล้วนะคะวันนี้ร้านนี้นะคะมาอีกแล้ววิดีโอดิขึ้นมาแล้วอันนี้คุณเก๊กฮวยเดสโอจาร์เดซโอจาเดสโอจาเดสอาริกาโตะโกไซมัสันไป

มมดลนไปครั้งลครีมเมลอนมอครีมโซดาเมครีมแล้วก็รีมแล้วก็โซดานะคะทุกคนมางวีดดีมากเลี้สองคราดมาลซมาแล้ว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 

สล,นนสลัดสาบัวนะคะทุกคนสลัดสายบัวปะปาชอบมา,มาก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 เลยนะคะที่ญี่ปนก็มีสายบัวนะทกคนน่นากินมากเลยมาแล้วนะคะทุกคนมาอีกแล้วนี่คือเมนูของเรามาคนแรกเลยนะคะนั่นก็คือเสเต็กนั่นเองคุณคนเลนั่นเดสเ่ง

กเรกินเสร็จแล้วนะคะทุกคนไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะคือหิวข้าวมากคนดูได้เจอเนี่ยสุดยอดทั้รวันวะทั้งวทำเป็นสกู๊ชดูทูกคนนูุ่งวีเดี๋ยวเดีกบีจังอะโหระฯคิเรนทับไปกีเตัอันนี้คือซุปนะคะอันนี้คือพาสเต็าเมื่อกี้นะแล้วก็หนวดกุ้งดูข้าวแล้วก็ดู อันนี้สลัดนะคะขนาดแก้วยังแบบกินแบบโคตรสปาได้เป็นคนสุดท้ายนะคะก็เลยนี่หมูยงห้เอต้ยส่งนู้นยังมังยอี่มรงนีจต้องมัยต้องมัย

かまわないかケーキケーキまたジュース代を入れるお金ないだジュースまだ買ーヒもお金ないありがとうございますちかちゃんおめでといな。すチノにも買ってもらってお今日うあっああでそうそうジュルージュ。あうそうそうそうでうそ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 うう いいってそんなああ、バジわいいしかちゃんありがとう。お互いを<ー>しっかりとしかちゃん来るわサプライズでしょケーキサプライズでしょん<ー>ババよ。しかし、パパダメーガンズはってわけでって นีชิ้าเป็นคนสั่งมาให้นะคะทุกคนแล้วก็กระเป๋านะคะพรด้าปาป้าพี่สทาิรด้าราไิจังเค้กไปเดยนี่น่ารักมากทุกคนน่ารักจังไอเล็บยูเบบี้สวยจ๊อทำย

โซนอมั่งจ้โอ้ช่าสวยนกค a w i i ยยนคตัดเคกนะคะวนไงสทนะทำเ้าวเสียดายชิคกจังไม่ได้มานะคะทุกคนชิคกจังนอนแล้วยิ้มของเด็กๆนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยเสียบัตีวะนะ

<laughs> パパー<何>パパ何いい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 かこここれれれ食べなうすごいいつも入ってんね、はい、あ,ありがとうございますじゃん足いないだ舐足める。<laughs> <laughs> 大丈夫これくるだけパパちゃん。お、これ。プーさん一緒。ああ<ー>プー。何これ何とかだうこれは何。ウィニーダプー。ウィニーダプー。これ何？もう可愛いし可愛い。ーーいはい。あでもそれ何何も周りにない。はい。はい これいちあ真ん中あるじゃんいちごストベリーそうそうハートハート付きは誰かなじゃあいただきまーすハート付きは誰かなはい。ママアインカスリーさんですこれいちごアトですうーんたいご

20ป hey, he uh, ุาคิดเลยชิกี้จังตื่นแล้วไม่ยากดาผิตนะคะทุกคนะคะทุกคนชอบตุ๊กตาตัวนี้มากเลยนี่ตัว้จต้คิ้อิ ตัวนี้นะคะน่ารักมากชิคกี้จังชอบมากเลยนะคะแต่ว่าพอบีไปซื้ออะทุกคนตัวเล็กมิดเดียวนะคะทุกคนส่งสามพันบาทอะอันนี้ตัวใหญ่มากน่าจะเป็นหมื่นเลยอะพิซซ่ากลับไปให้ไม่แล้วก็ชิจังด้วยนะคะทุกคนชิจังมาไม่ได้เพราะเรียนนะคะยังไม่กลับเลยจะสองทุ่มแล้วกำลังจะกลับบ้านนะคะทุกคน ชิกีจัง,จงตื่นแล้วเดี๋ยวพาไปดูบรรยกากาศนะคะเดี๋ยวรอรอดูนะว่าสี่คนนะว่าชิกี้จังจะไปหาใครคนแรกนะคะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะกับปุ๋ยกับมาม่าแล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะได้ดกดูยินยค่ะ จิ้งจกตานัินนตับเมนตห้อสรุปก็คือวันนี้กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนโดนเซอร์ไพรส์ไปแบบปลื้มปริ่มปลื้มใจมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะทุกคนบีก็ขอ,ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บีด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหนะ้าบายบายมาต้าเน่